พี่น้องเชื่อบ่คะว่าการที่เรานี่ตัดคนคนหนึ่งออกไปจากชีวิตนี่ ตัดไปเลย คือจั่งคนที่เขาบ่ได้รักเราแล้ว คนที่เขาเบิดใจจากเราแล้ว การที่เราตัดเขาออกไปได้นี่ พี่น้องรู้บ่ว่าชีวิตเรามันดีขึ้นหลายเดะค่ะ มันแม่นค่ะช่วงแรกแรกมันสิทรมาน มันสิคิดฮอดเขา มันสิคิดฮอดเรื่องราวเก่าเก่าที่ผ่านมา ที่ร่วมใช้ชีวิตกับเขามานั่นน่ะ มันสิคิดฮอด มันเป็นธรรมดาค่ะ มันเป็นความหลัง มันเป็นอดีต อือ แล้วบัดนี้พี่น้องเชื่อบ่ว่าคนเรามันคิดฮอดมันคิดได้ คิดถึงอดีต คิดถึงเรื่องราวดีดีที่มีร่วมกันมันคิดได้ค่ะ แต่ว่าชีวิตเรามันต้องเดินหน้าต่อไป ชีวิตเรามันต้องไปได้ต่อกว่านี้ เจ้าเชื่อบ่ แล้วหมู่เจ้าเชื่อบ่ว่าเจ้าน่ะก็สามารถรักคนอื่นได้อีกคือเก่า รักคนอื่นได้แบบนี้เลย แบบ แบบที่ว่าเราเคยรักคนคนนี้มาเนี่ย เราสามารถรักคนอื่นได้อีก ชีวิตเรามันบ่ได้จบกับแค่คนคนนี้คนเดียวค่ะ แม่นบ่ เออ อ่า คิดดีดีมันสิเป็นแบบนั้นค่ะ แล้วบัดนี้ใน แล้วในเรื่องที่ว่าเราต้องการตัดคนที่เขา เขาบ่รักเราออกไปจากชีวิตเนี่ย มันดีแบบใด หนึ่งล่ะค่ะ เราก็สิบ่ได้หนักใจ บ่ได้หนักสมอง บ่ต้องมานั่งคอยนั่งคิดว่า โอ๊ย เขาอยู่จั่งใด เขากินจั่งใด มื้อนี้เขาคิดฮอดเราบ่ มื้อนี้เขารักเราบ่ เขาไปอยู่จั่งซั้นน่ะเขาเป็นจั่งใด เขามีคนอื่นบ่ แบบโน้นแบบนี้แบบนั้น เราสิได้เซาคิดเรื่องของเขาไปเลย นี่ค่ะข้อดีข้อที่หนึ่ง การที่เราสิตัดคนคนหนึ่งที่เขาบ่รักเราออกจากชีวิตเนี่ยบ่ต้องคิดอิหยังหลาย แค่เสยไป เขาเสยมา เราก็เสยกลับ เขาบ่ทักมา เราก็บ่ทักไป แล้วให้จำอยู่ในใจเสมอว่าเราจะต้องไปสนใจเขาเฮ็ดหยังอะ ก็ในเมื่อเขาก็บ่ได้รักเราอะ ความทุ่มเทความสำคัญที่เรามีให้เขา เขาก็บ่ได้มองว่ามันดี เขาก็บ่ได้ต้องการด้วยซ้ำอะ แล้วเราสิทนไปเพื่ออิหยังอะ เราคิดแบบนี้ ย้ำใส่ในใจเจ้าของตลอดว่าเราต้องแคร์คนที่เขาบ่รักเราเฮ็ดหยังล่ะ อือ หอบความรู้สึกดีดีที่ให้เขาไปคืนมารักษาใจเจ้าของบ่ดีบ่ คืนมารักเจ้าของบ่ดีบ่ พี่น้องเชื่อบ่ว่าคันเจ้าคิดได้แบบนี้ ตัดคนที่เขาบ่รักเราออกไปจากชีวิต เจ้าสิรู้สึกสบายเลยค่ะ บ่ต้องมานั่งท่าโทรศัพท์ บ่ต้องมานั่งคิดฮอดเขา บ่ต้องมาโน่นนี่นั่น เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจั่งใดเขาก็บ่ทักมา ก็ตัดออกไปเลยค่ะแค่นั้น อยากให้คิดหลายหลายเด้อค่ะ คิดรักเจ้าของหลายหลาย หั้นล่ะ เปิดใจให้กับสิ่งใหม่ใหม่ที่มันสิเข้ามาในชีวิตเจ้าของ อือ จำไว้ว่าชีวิตเราหั้นน่ะมันบ่ได้จมปลักอยู่กับแค่คนคนเดียว คันมีความรักแล้วรู้สึกว่าบ่มีความสุข เราก็บ่ต้องมีค่ะ